Polca Fan Meeting
twenty-eighth February to the first of March twenty twenty-six. Union Hall, Union Mall.
ว้าว <laughs> ซังไม่รู้เลยอยู่ดีๆซังก็เดินเอาพาซังมาแล้วแล้วก็มานั่งโซฟาตรงนี้ จริงๆเหรอฮะขอบขอบคุณเจเจ และคุณยายทุกๆคนเลยที่ให้ซังมีมียอดคนดูถึงหนึ่งล้านคนโอ้โห มันได้เลยฮะ จูจูจู เอ้าอันนี้ที่หัวลำโพงวันวันนะวันนั้นซังไปไปไปนะเอ้าซังนั่งตุกตุกด้วย ซังนั่งตุกตุกแล้วแล้วก็มาที่เสาชิงช้า โอ้โหนี่นี่ไงเสาชิงช้า อ้าวแล้วซังซังไปวิ่งเล่นอยู่ตรงเกาะกลางด้วย อันอันนี้ซังวิ่งตามรถตุกตุก ตาตาโล โอ้พี่พี่เวียอุนอุนอาวินที่ที่หัวลำโพง อ้าวทุกทุกคนน่ารักหมดเลย แล้วแล้วก็มีพี่รถเมล์บนรถเมล์ด้วย ฮะ อ๋อ อันนี้อันนี้พี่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 ตัวโต ไม่สิพี่พี่ตัวเล็ก พี่พี่ตัวเล็กมาเต้นกับซังด้วย โอ้โอ้ อ่ะแล้วซังก็มาร้าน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 อาหารแล้วโอ้อันนี้ต่อยมวย วันวันนั้นซังไปต่อยมวยแล้ววิซังหัวทิ่มเลย เนี่ยนะแล้วแล้วซังก็สู้กับคุณอาเขา ดูสิ แล้วซังก็ วันวันนั้นคุณอาในในสนามมวยเอ็นดูซังหมดเลย เขาเขาทำเสียงทำเสียงเล็กเสียงน้อยด้วยเหรอ ใช่ แล้วแล้วแล้วซังก็มาจบที่ที่หัวลำโพงอีกรอบนึงเอ๊ะไม่ใช่สิเสาชิงช้า วันวันนั้นซังตื่นแต่เช้าเลย โอ้ป๊าป๊ากับพ่อพ่อโทรหาซังตลอดเวลาเลยวันนั้นเขาถามว่าซังโอเคไหม ซังซังบอกซังโอเค ซังซังได้ได้เจอทุกๆคนแล้วเขาก็มาเป็นกำลังใจให้ให้ซังด้วยนะ ใช่ วันวันนั้นซังได้ได้ใส่เสื้อผ้าด้วยน่ารักที่สุดเลย เฮ้ยคุณยายจ๋า เจ๊เจ๊จ๋าทุกทุกคนจ๋า ทุกทุกคนสามารถมาดูมาดูป๊าป๊าเต พ่อพ่อนิวและซังได้ที่งาน Polca Fan Meeting กันเยอะๆนะฮะงานจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ จะจนถึงหนึ่งมีนาฮะ ที่ยูเนียนมอลล์ชั้นหกและแล้วมาเจอตังกันเยอะๆนะฮะ บ๊ายบาย